อยู่ MRT ท่าพระครับมีภารกิจอยู่แถวบางใหญ่พอดีนะครับก็นั่งรถไฟฟ้ายาวๆไปนะครับ ก็ไปร่วมฉลองกับรถไฟฟ้าราคาใหม่นะครับ สายสีม่วงและก็อีกสายนึงก็เป็นสายสีแดงนะครับ ราคาไม่เกิน 20 บาท ส่วนสายสีน้ำเงินเนี่ยยังปกติอยู่นะครับ ก็ขึ้นที่ท่าพระก็มาต่อที่สถานีเตาปูน
สถานีบางซ่อน
ก็มาอยู่บนสายสีม่วงเรียบร้อย วิ่งผ่านนนทบุรีนะครับ ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วก็มาออกบริเวณบางใหญ่นะครับ ค่าโดยสารก็จ่ายตอนออกจากระบบทีเดียวเลยนะครับ สีน้ำเงินปกติบวกกับ 20 บาทของสายสีม่วง การเดินทางจากฝั่งธนไปบางใหญ่เดี๋ยวนี้นะครับก็ใช้เวลาไม่นานนักนะครับ แล้วก็กับค่าโดยสารที่ลดลงแบบนี้ครับเป็นที่ถูกใจของหลายๆคนอย่างแน่นอนเลย